วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการใช้แอป Alipay แล้วก็ Truemoney นะครับใช้จ่ายที่ประเทศจีนนะครับผมเริ่มจากการโหลดเลยนะครับได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมจากนั้นเข้าแอป Alipay นะครับด้านล่างขวานะครับ Account นะครับเราต้อง add Bank Card เข้าไปก่อนนะครับของผม add เรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นนะครับเราจะไปซื้อของร้านนี้นะครับนี่เราก็กดที่สแกนนะครับบนมุมบนซ้ายมือนะครับผมของแอป Alipay นะครับผมจากนั้นก็สแกนได้เลยรอสักครู่นะครับมันจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับแอป Truemoney พอขึ้นมาแล้วเราก็ใส่จำนวนหยวนนะครับหรือว่าควายนะครับเข้าไปได้เลยนี่ครับร้านนี้10หยวนนะครับผมแต่ว่ามันจะมีส่วนลดของธนาคารให้เรานะของบัตรเครดิตนะรอบนี้ก็ได้ลดจำนวนหนึ่งนะครับผมเหลือแค่ 6.41 เท่านั้นนะครับจาก10หยวนดีจริงๆครับ6 5 30โอ้โห30กว่าบาทนะครับผมนี่ครับได้มาแล้วอร่อยมากนะครับอันนี้หวานฉ่ำ very good นี่ครับแล้วก็อันนี้เป็น Truemoney นะครับวิธีการใช้ Truemoney นะเป็นตัวอย่าง Truemoney ก็คือเราก็เข้าสแกนด้านบนขวาได้เลยครับผมต้องเติมเงินก่อนนะครับ Truemoney ร้านนี้เท่าไหร่ครับ124หยวนนะร้านนี้ก็รอสักแป๊บนะครับผมโอเคใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ Truemoney มันจะโหลดนิดนึงก็มันจะมีให้เราเช็คนะครับยอดเงินถูกต้องไหมเนี่ยแล้วมันก็จะแปลง convert ค่าเงินจีนมาให้เราดูเลยครับว่าเท่าไหร่แล้วก็ค่าเงินไทยด้วยครับนี่ครับเรียบร้อยครับ624 บาทนะครับผมอีกตัวอย่างหนึ่งครับอันนี้เป็นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแต่ว่าจะเป็นการให้เขาแบบสแกนเครื่องของเรานะครับนี่ครับเข้าที่จ่ายเงินร้านค้านะครับมุมบนขวาจากนั้นเลือก Alipay Plus ด้านล่างนะครับผมด้านบนขวานะครับเลือกที่เป็นMainland China นะครับเป็นจีนแผ่นดินใหญ่นะครับจากนั้นก็ให้ร้านค้าสแกนได้เลยครับตีดเนี่ยครับรอแป๊บเดียวครับก็ขึ้นมาแล้วนี่ครับมีค่าเงินให้เราดูด้วยนะครับว่าเท่าไหร่แต่ว่าผมแนะนำให้พกเงินสดไปด้วยนะครับเพราะว่าบางร้านค้าไม่รองรับ Truemoney กับ Alipay นะครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ